หนึ่งนาทีได้ เจ็ดร้อย ไอเดียทำ content YouTube ผมมีเคล็ดลับมาบอกในคลิปนี้ครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ปัญหาของพี่น้องครับชาวยูทูบเบอร์หลายคนที่ผมเจอก็คือว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะทำ content YouTube อะไรดี หลายคนเริ่มมีแนวทางแล้วนะครับ ก็คือว่าจะรู้ว่าเนี่ยตัวเองจะทำช่องอะไร แต่ยังสับสนว่าเอ๊ะจะทำ content YouTube อะไรดี หาไม่เจอคิดก็คิดไม่ออก วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับ ใช้เวลาแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น เราจะมีไอเดียทำคอนเทนต์เนี่ยถึง เจ็ดร้อย นี่เลขเจ็ดนี้ครับ เจ็ดร้อย นะครับผมไอเดียเลยไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกคนไปที่เจ้าตัว Google Chrome นะครับ หรือไปที่ Safari ก็ได้ครับ เข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า title นะครับ ขีด generator dot com ครับอ่านี่เห็นไหมครับ T I T L E แล้วก็ generator dot com ครับผมนะเว็บนี้ครับจะเป็นเว็บที่ช่วยให้เราครับมีไอเดียในการคิดคอนเทนต์ YouTube ครับ ต่อมาครับด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้สำคัญมากเลยก็คือว่าให้เรานะครับเอา keyword ที่เราต้องการสร้างไอเดียใส่ลงไป keyword ในที่นี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ทุกท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์เนี่ยทำในช่องนั้น ยกตัวอย่างเช่นผมสอน YouTube ผมก็เอาคำว่า YouTube ใส่ลงไป ถ้าพี่ท่านหนึ่งบอกว่าสอนเตะฟุตบอลนะครับก็เอาคำว่าเตะฟุตบอลใส่ลงไปพี่ท่านหนึ่งบอกว่าอะไรนะ รักษาสิวก็คำเอาคำว่ารักษาสิวใส่ลงไปในนี้เลยครับเอา keyword ที่เราต้องการที่เราจะทำคอนเทนต์นั่นแหละครับใส่ลงไปนะครับสมมุตินะครับผมเนี่ยครับจะทำอะไรดีเอ่ย ผมจะทำการปลูกกุหลาบละกันปลูกกุหลาบครับ นี่นะครับใส่ลงไปเลยตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ภาษาไทยลงไปได้ครับผม นะครับภาษาอังกฤษหรือไทยก็ได้นะครับต่อมากด get headlines เลย รอแป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับผมเราจะได้มาแล้วครับทั้งหมดเจ็ดร้อย headline อันนี้มันคืออะไรเหรอเรากลิ้งเมาส์ลงไปดูได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ The ปลูกกุหลาบ Mystery Review ครับผมอันนี้นะครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นไอเดียทำคอนเทนต์ YouTube ที่เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะครับซึ่งถ้าพี่น้องท่านไหนครับแปลภาษาอังกฤษเป็นก็แปลแล้วเอาไปใช้ได้เลยแต่ถ้าไหนแปลไม่เป็นใจเย็นๆครับผมมีทางช่วยให้นะครับผมทางแก้ให้เริ่มต้นครับเห็นไหมครับเราจะมีไอเดียทำคอนเทนต์แล้วนะครับ อันนี้ก็คือว่าความเปิดเผยเกี่ยวกับว่า ความลับในการปลูกกุหลาบเห็นไหมครับได้คอนเทนต์หนึ่งเลยครับเปิดเผยความลับการปลูกกุหลาบ นะแล้วก็บอกว่าเนี่ยปลูกกุหลาบอย่างไรเนี่ยให้เสียเงินหรือให้เจ๊งนะอีกคอนเทนต์หนึ่ง ห้าสิบสอง วิธีการในการหลีกเลี่ยงการปลูกกุหลาบแล้วเนี่ยให้มันตาย เห็นไหมครับ ทั้งไอเดียทำคอนเทนต์เนี่ยแจ๋วมากๆเลย แล้วก็ชื่อที่เขาตั้งมาเนี่ยโอ้โหมันโดนใจทุกอันเลยนะครับ ต่อมาครับ เจ็ด rules about ปลูกกุหลาบก็คือว่า เจ็ด กฎเหล็กในการปลูกกุหลาบยังไงเนี่ยให้มัน to be broken นะครับ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ยนะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปขอแปลนิดนึง ก็คือไม่ให้มันตายนั่นเองนะ ประมาณนี้ใช่ไหมผมคงแปลไม่ไม่ผิดนะ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะ อันนี้น่าสนใจครับ Quick and easy fix for your ปลูกกุหลาบ หมายความว่าวิธีการปลูกกุหลาบที่เร็วและง่ายที่สุดทำอย่างไร เห็นไหมครับ เราก็ได้คอนเทนต์อันนี้มาแล้ว นี่ครับไล่ไปเลยครับผม โอ้โห นะ เรียกได้ว่ามีทั้งหมด สาม หน้าครับ หนึ่ง สอง สาม ดูนะครับ แต่ละหน้าครับก็มีประมาณสัก สามร้อย ครับ หน้าแรกก็มีทั้ง สามร้อย ไอเดียนะครับผม นี่นะ ถ้ายังเราทำทำคลิปแบบไม่สะใจเลยจาน ผมทำวันละร้อยคลิปเนี่ยสามวันก็หมดแล้วนะ จะบ้าหรือเปล่าครับผม คนอะไรทำวันละร้อยคลิปนะ เปิดมาที่เพจสองต่อเลยครับ ปึ้ง ก็มีเจ้าตัวไอเดียมาให้เราดูเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ how to find time uh, find the time to ปลูกกุหลาบ on Twitter อ่าอันนี้ก็แจ๋วครับ เออเราจะหาเวลาเนี่ยปลูกเราจะปลูกกุหลาบในเวลาไหนดีบน Twitter นะครับผมฟังแล้วยังงงๆกันนะครับปลูกกุหลาบ create an expert create expert หมายความว่าอะไรนะปลูกกุหลาบขั้นเทพทำอย่างไรอ่าต่อมาครับนะเลิกแปลดีกว่านะชักจะแปลไปกันใหญ่แล้ว พี่น้องท่านไหนบอกว่าอาจารย์ภาษาอังกฤษผมเนี่ยก็ไก่กาพูดได้อยู่ สี่คำ yes no okay thank you แล้วก็ก้มหน้า <laughs> วิธีการของผมก็คือ เอาคำพวกนี้ไปแปลใน Google Translate ได้เลยครับผมไปดูกันครับ วิธีการนะครับสมมุตินะครับผมเนี่ยจะนี่จะแปลข้อความนี้ครับ ผมก็ copy ไปเลยนะครับ how to create your ปลูกกุหลาบ strategy copy ไปครับปึ๊กเสร็จแล้วนะครับ ไปที่เว็บไซต์ Google ได้เลยนะนี่ไปที่เว็บไซต์ google dot com ด้านขวามือตรงนี้ครับอ่าผมย่อลงหน่อยครับ ตรงนี้นะครับเว็บไซต์ google dot com กดลงมาเลย มีคำว่า translate อยู่ ตรงนี้แปลว่าแปลภาษานั่นเองนะเราจะกินวุ้นแปลภาษาลงไปแล้วครับนี่ครับ ต่อมาครับให้เราครับ ฝั่งนี้นะให้เราวางข้อความลงไปคลิกขวาแล้วก็ paste เลยปึ๊กอ่านะครับ เสร็จแล้วครับ ด้านซ้ายด้านซ้ายมือตัวนี้ครับ จากภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ จากภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษาไทยครับผม เรียบร้อยเลยครับ แปลมาแล้ว how to create your ปลูกกุหลาบ strategy แปลว่าวิธีการสร้างกลยุทธ์ของคุณปลูกกุหลาบ ก็คือว่า เราก็มาเกลาอีกทีนึงนะครับนะก็คือว่ากลยุทธ์ในการปลูกกุหลาบให้โตภายใน เจ็ด วัน เห็นไหมครับ เราใช้เจ้าตัว Google Translate เนี่ยช่วยแปลมา แล้วเราก็เติมคำลงไปช่วยด้วย มันก็จะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ นี่แหละใช้ Google Translate ช่วยได้เลยครับ เดี๋ยวขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างดีกว่านะ ต่อมาเอาแบบคำพูดยากๆหน่อยครับ นี่ครับ อะไรดีเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอานี่ละกัน นี่ Did you start ปลูกกุหลาบ for passion or money นะ ไป Google Translate เลยครับปึ๊บ วางไปเลย นี่เห็นไหมครับ แปลมาแล้วนะ Did you start ปลูกกุหลาบ for passion or money แปลว่าคุณเริ่มปลูกกุหลาบสำหรับความหลงไหลหรือเงินหรือไม่นะครับ ถ้าเกลาให้มันสวยงามก็คือว่าการปลูกกุหลาบเนี่ยครับนะเราเนี่ยครับจะทำให้ปลูกกุหลาบให้โตไวเราควรใช้เงินหรือควรใช้ใจครับ เห็นไหมครับ เราก็เอาที่ Google แปลมานั่นแหละ มาเกลาให้มันเป็นคำพูดสวยงามแล้วก็ทำเป็นคลิปได้เลยครับผม นี่เห็นไหมพี่น้องท่านไหนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนผมไม่ต้องซีเรียสเลยนะ เรามีเครื่องมือช่วยเอาไว้แล้วครับผมนะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เว็บไซต์ก็คือ title ครับ ขีด generator com ตรงนี้นะครับนะแล้วเราก็เอา keyword ที่เราต้องการนะครับ ใส่ลงไปเลยนะใส่ลงไปเลย ถ้าท่านไหนไม่ปลูกกุหลาบจะไปปลูกอย่างอื่น หรือจะเอา keyword อะไรอย่างเช่นรีวิวของเล่นอ่ะพิมพ์คำว่าของเล่นลงไปก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าอะไรนะ สมมติว่าทำช่องเกี่ยวกับทำอาหาร เราก็พิมพ์ทำอาหารลงไปนะครับ พิมพ์ลงไปได้หมดเลย แล้วก็กด get headlines นั่นเอง เราก็จะมีไอเดียในการทำ content YouTube ทั้งหมด เจ็ดร้อย ไอเดียเลยนะครับ ใช้เวลาคิดเพียงแค่ หนึ่ง นาทีเผลอๆอาจจะน้อยกว่านั้นด้วยครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนี้ครับ ผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ หรือพี่ๆเนี่ยใช้ไอเดียทั้งหมด เจ็ดร้อย ไอเดียทำคลิปครบเมื่อไหร่ เจ็ดร้อย คลิป รับประกันเลยครับนะว่าเราจะต้องผ่านกฎหมาย YouTube และมีรายได้เข้าล้านเปอร์เซ็นต์ครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมจะต้องซื้อพาราเซตามอลติดบ้านไว้ด้วยนะครับนะเพราะทำเจ็ดร้อย คลิปเนี่ยอาจจะปวดหัวได้ครับผม ค่อยๆทำนะ วันละคลิป วันละคลิป วันละคลิปนะเจ็ดร้อย คลิปก็ สอง ปีพอดีครับผมนะโอเคไหมครับนะพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ผมก็จะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ อย่าลืมนะครับณตอนนี้เนี่ยครับผมมีพอดแคสต์แล้วพอดแคสต์คือการที่เราเนี่ยอาจจะไม่เห็นหน้าผมแต่ได้ยินเสียงผมครับนะผมจะใช้พอดแคสต์ในการตอบคำถามแบบสั้นๆนะครับผมจะไปดูคอมเมนต์ใน YouTube ที่คอมเมนต์มานั่นแหละ แล้วผมจะรวบรวมเป็นคำถามและไปตอบในพอดแคสต์ครับผมนะส่วนประเด็นไหนที่มันมีเนื้อหาอย่างเช่นแบบเนี้ยที่ละเอียดเงี้ยเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปสอนเหมือนเดิม ประเด็นไหนเป็นประเด็นเล็กๆนะบอกว่าอาจารย์ทำไมตรงนี้ไม่ได้ตรงนู้นไม่ได้ ผมจะตอบในพอดแคสต์ครับผมนะเดี๋ยวไปดูลิงก์รายละเอียดในพอดแคสต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ตามชมครับผมนะลืมอีกอย่างหนึ่งเหมือนเดิมเลยก็คืออย่าลืมกดติดตามกันกดกระดิ่งด้วยติ๊งติ๊งเพราะว่ามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีเลยครับขอบคุณมากนะครับที่ตามชมครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับที่ยังไม่ผ่านกฎนะรับรองว่าได้ไอเดียนี้ไปผ่านกฎ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด หนึ่งนาทีได้เจ็ดร้อยไอเดียทำคอนเทนต์ใน YouTube ทำคอนเทนต์ YouTube หนึ่งนาทีได้เจ็ดร้อยไอเดียทำคอนเทนต์ YouTube สาม สอง หนึ่ง action หนึ่งนาทีได้เจ็ดร้อยไอเดีย สาม สอง หนึ่ง action หนึ่งนาทีได้เจ็ด